กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้ เอฟ ซี ถึงกับลั่นคำนี้ บอกว่าคำนี้ออกจากปากพระเอกซันจริงหรือไม่ปาดพี่น้อง เกิดอีหยังขึ้นอีกแล้วเนาะบาดที่นี่พี่น้อง ล่าสุดเพจดังอีเซียม แอล วี สาม เพิ่นได้โพสต์ถึงเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ทำเอาทาง เอฟ ซี เขามาคอมเมนต์สนั่นกันเลยทีเดียวพี่น้อง โพสต์ที่ทางเพจได้โพสต์นั้นเพิ่นบอกว่า ตัดมาเรื่องอีฝน พี่สาวสุดที่รักของแพรวพราวแฉว่าซันผัว จุดๆๆของแพรวพราวเคยพูดว่า ผมไม่ได้มาตัวเปล่า ยังมีรถมา ไม่ใช่แบบมัน มาแค่หอรอมอแม่บาทที่นี่พี่น้อง อ่าเพิ่นก็บอกอีกว่าเพจเดาว่าซันคงด่าผัวเก่าของแพรวพราวด้อยค่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่ามาแต่หอจุดๆๆแล้วเพิ่นก็ตบท้ายโพสต์ดังกล่าวบอกว่า ไอ้จุดๆๆปากจุดๆๆนั่นเองพี่น้อง ในส่วนของคอมเมนต์ทางชาวเน็ตก็เดือดแล้วก็ลั่นคำนี้เลยทีเดียวบอกว่ามันกล้าพูดขนาดนี้เลยเหรอวาสันว่า ถ้ามันพูดจริงมันมีอะไรที่สู้เขาได้บ้างวาสันว่าพี่น้อง อ่า บางคอมเมนต์ก็บอกว่า หาให้ได้ท่อเขาก่อนเถอะหนูค่อยมาปากแซบวาสันว่า ทุกวันมีกินมีแดกได้เที่ยวต่างประเทศได้ ก็เพราะชะนีหลงคอหนูเท่านั้นแหละวาสันว่า ถึงได้ใช้บารมีเงินผัวเก่าที่หาไว้จ้าวาสันว่า เมื่อไหร่ชะนีจะคิดได้เนาะยิ่งเดินหน้ายิ่งต่ำตมว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่ากะสิแม่นเมียมันน่ะล่ะสั่งให้มันเว้านั่นมันได้คิดได้แนวนั้นว่าซั่นว่า บางคนก็บอกว่ารวยเท่าผู้ใหญ่บ้านยังประสบความสำเร็จเท่าเขาหรือยังว่าซั่นว่า ขยันให้เท่าเขาก่อน ใดๆผู้ใหญ่บ้านไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเองเลยว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็ว่าแล้วทุกวันนี้มีได้เท่าเขาไหมล่ะ ดูทรงมีดีแค่ปาก บางคอมเมนต์ก็บอกว่า มึงเก่งกว่าบอสบิ๊กอยู่อย่างเดียวคือ มึงเกาะผู้หญิงเก่งแค่นั้นแหละว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าที่มาเกาะผู้หญิงอยู่นี่ก็คือหวังเงินที่ได้จากผัวเก่าเขาบ่แม่นบ่เป็นหยังคือกล้ามาเว้ามาแซะเขาว่าซั่นว่า บางท่านก็บอกว่า อย่าได้เอาตัวเองมาเทียบกับผู้ใหญ่บ้าน มันเทียบกันไม่ติดจริงๆว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า ถ้าผู้ใหญ่บ้านมาแต่จุดๆๆอีหลีเขามีราคานะ มีบุญวาสนาพาคนรวยพาคนมีว่าซั่นว่า กระดูกมันคนละเบอร์กันเลยว่าซั่นว่าพี่น้อง เอฟ ซี ทางบอสบิ๊กไม่พอใจสิ่งนี้เนาะพี่น้องเนาะเข้ามาฟาดเดือดถึงทางพระเอกซันทันที บอกว่ามีสิทธิ์อะไรมาเปรียบกับบอสบิ๊กแบบนี้ว่าซั่นว่า บางท่านก็ว่ารถที่มึงมีมานี่ ผู้ใดซื้อให้บ่แม่นว่า ผู้หญิงบ่ซื้อให้มึงอะว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าปาดปากแม่ว่าซั่นว่าแม่นผู้ใดสั่งผู้ใดสอนมันให้มันเว้าแบบนี้ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์พี่น้องบอกว่า มีสิทธิ์อะไรมาหยามกันขนาดนี้ว่าซั่นว่าบอกว่าหยามกันเกินไปแล้วทำไมดูถูกเขาจัง ปากแย่มากๆว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็ถึงขนาดว่า เขาอาจจะพูดถูกต้องแล้วก็ได้ ที่เขาบอกว่าเขามีรถมา รถนั้นก็คือรถไถนั่นแหละว่าซั่นว่า เข้ามาไถพอพอจนจะไม่เหลืออะไรเลยแหละว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องในส่วนของทางความคิดเห็นเนาะพี่น้องเนาะของแต่ละคนแต่ละท่าน ส่วนมากก็สิเป็นในส่วนของทาง เอฟ ซี ที่เพิ่นบ่พอใจที่กล้ามาพูดให้บอสบิ๊กแบบนี้ เอฟ ซี บ่พอใจว่าเป็นหยังคือมาเทียบกับทางผู้ใหญ่บ้านว่าเป็นหยังคือกล้าว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วพี่น้องคิดเห็นกันยังไงเนาะพี่น้องเนาะในเรื่องนี้ว่าเรื่องดังกล่าวที่ทางคนที่ชื่อฝนที่เป็นระบุว่าเป็นพี่สาวสุดที่รักของแพรวพราวนั้นออกมาแฉว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่เนาะพี่น้องเนาะกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจดวงได้เด้อเดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เนาะพี่น้องเดี๋ยวมีอีหยังมาอัปเดตเพิ่มเติมใหม่เดี๋ยวเจดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้าคลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจดวงไว้ในเด้อสวัสดีจ้า